สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้า กะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคน ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ของงวดวันที่ 23 ธันวาคม 2563 เนาะค่ะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ มื้อนี้มาลงฮานอยให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิไปลงลาวทดแทนให้เนาะค่ะเนาะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานบ่ได้ลงให้เนาะค่ะ มื้อวานมัวแต่ไปธุระอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยากหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ เปิดเทอมแล้วก็จ่ายค่าเทอมแหน่ ไปหั้นแหน่ ไปนี่แหน่จั่งซี้เนาะพี่น้อง ธรรมดาล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ค่าใช้จ่ายรายจ่ายก็มาแล้วเนาะค่ะ ว่าแต่เปิดเทอมเนาะค่ะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปทางอื่นเลยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันเนาะค่ะ มื้อวานฮานอยของเฮาเข้าสามนอยเลยเนาะพี่น้องเนาะ แตกทั้งสามนอยเนาะค่ะ เข้าหมดเลยเนาะค่ะเนาะ อยู่ในกลุ่มของเฮาก็ได้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ ID LINE เนาะพี่น้อง ID LINE ของเฮาคือ sanee6800 เด้อพี่น้องเด้อ ID LINE เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มกับตัวนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะค่ะ เฮากลับมาเบิ่งฮานอยพิเศษกันก่อนเลยเนาะพี่น้อง นอยพิเศษ แยกนอยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันออกบ่คือกันแล้วเนาะค่ะ มันก็สิออกไล่ๆ กันนั่นล่ะพี่น้อง แต้มสองแต้ม บ่เกินกันหลายดอกเนาะค่ะ นอยพิเศษมื้อนี้เด่นเนาะพี่น้อง เด่นมี 6 7 8 เนาะค่ะ แล้วก็ 3 4 5 สิลงให้คือกันเด้อพี่น้อง เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดมื้อนี้ เอาหยังดีพี่น้อง 3 7 4 4 กับ 4 กับ 7 นะพี่น้อง จับวินเฮาก็สิได้นะพี่น้องเนาะ 4 ก็สิเป็น 46 47 เนาะค่ะ 48 นะคะ แล้วก็ 43 45 เนาะค่ะ ต่อมา เด่น7นะพี่น้อง7ของเฮาเอาแค่76กับ78เนาะค่ะ76กับ78เด้อพี่น้อง เนาะค่ะ หรือว่าสิกัน79ไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ หลายตัวบ่ คันผู้ใดสิรูดให้รูด4เด้อพี่น้องรูด4เนาะค่ะรูด4เลยเด้อ รูด4เฮาก็สิเอาแต่นี่แหละ1 2 3 4 5 5หางเนาะพี่น้อง เอา4รูด4ก็สิมี5หางแค่นี้เนาะค่ะ นี่บอกแนวทางเนาะพี่น้องเนาะคือแนวทางเด้อ คันผู้ใดสิรูด4บ่ต้องเอาทุกประตูก็ได้หรือว่าสิเอาทุกประตูก็ได้เด้อพี่น้อง ก็เอาแค่นี้ล่ะตัดตะ4ไปเล่นเนาะค่ะ ต่อมาเป็นน้อย ปกติเนาะค่ะ น้อยปกติอันนี้คือ18นาฬิกาเนาะพี่น้อง อันนี้17นาฬิกา นะคะ เด่นคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็สิว่างคือกันเนาะค่ะ789เนาะพี่น้อง456สูตรนี้FC เพิ่นมักเนาะพี่น้องมักให้ใส่กำลังเสริมเนาะค่ะเนาะน้อยปกติของเฮาก็ใส่ให้แล้วเนาะค่ะเด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดอันนี้เด่น8กับ9เนาะค่ะ จับวินเนาะพี่น้อง จับวินเฮาก็สิได้87 89 84 85 86แล้วก็80เนาะค่ะ ส่วนเก่าของเฮาก็สิมี9 97นะคะ90 กันจักหน่อยคือ 92 เด้อพี่น้อง เห็นบ่ สำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาเนาะค่ะ ให้รูด 8 เนาะพี่น้อง รูด 8 รูด 8 ของเฮาก็สิมี 1 2 3 4 5 6 หางแค่นี้เนาะค่ะ ให้รูด 8 ก็สิมีแค่นี้เนาะค่ะ ก็เอาแต่ 8 ไปเนาะพี่น้อง เอาแต่ 8 ไปเล่นเนาะค่ะ ผู้ใดสิกัน 9 ไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ต่อมา หลายบ่พี่น้อง น้อย VIP เนาะค่ะ เด่น 3 4 5 6 7 8 เลขคล้ายๆ กันเนาะพี่น้อง เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ 3 กับ 7 นะพี่น้อง 3 กับ 7 ตัวเด่นเฮาก็สิมีเลขคล้ายๆ กันเนาะค่ะเนาะ 76 78 73 74 75 เนาะค่ะ ต่อมา 3 3 มีหยัง 3 ก็สิมีแค่ 34 35 เนาะค่ะ 34 35 เนาะพี่น้อง 76 มันไปแล้ว ก็สิกันเป็น 79 เนาะค่ะ 79 38 นำเด้อพี่น้อง 38 เนาะค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ 38 68 ก็มีเนาะพี่น้อง กัน 68 นำเด้อ ประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับ VIP ผู้ใดสิรูด สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะเนาะ เอาใจสายวิ่งสายรูด รูด 7 นะพี่น้อง รูด 7 เนาะค่ะ ให้รูด 7 รูด 7 เฮาก็ตัดเอาแต่เนี่ย 78 73 74 75 68 จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดสิเอาหมดทุกตัวก็ได้เด้อพี่น้อง บ่หลายตัวดอกเนาะค่ะ คันสิเน้นให้กะ มันก็สิจั่งใดอยู่วะพี่น้อง <laughs> เนาะ ก็นี่แหละ ใบ้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเนี่ย รูดไปเลย 7 เนาะค่ะ เน้นๆ ตัวเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ บอกแล้วตัวเดียว รูดเลยเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องลาวพัฒนา งวดที่แล้วผู้ใดได้รูดลาวเอ้ยลาวพัฒนารูด6เนาะค่ะมื้อนี้ลาวทดแทนเด้อพี่น้องลาวทดแทน ลาวทดแทนเฮาก็เอาหม่องนี้ละกัน หวยลาว ทดแทนเนาะค่ะมื้อนี้เด้อพี่น้อง มันสิมีเดือนละครั้งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เด่นนะพี่น้อง เดี๋ยวเวลามันหลายก่อนไปอย่างเร็วเด้อ เด่นมื้อนี้มี0 4 8 9 4ตัว0489แล้วก็0489แล้วก็1เนาะค่ะ หาตัวเลยผู้ใดสิเล่นหาตัวหรือว่า เล่นชุดเลขชุด4ตัวเนาะค่ะเนาะก็มี0489เนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด9เนาะค่ะ9กับ0เนาะพี่น้อง แม่นบ่โอ้ย9กับ4จับวินเลยเนาะพี่น้องก็สิได้90 94 9ระวัง6เด้อพี่น้อง98 91เนาะค่ะต่อมา4เด่นก็สิเป็น40 48เนาะค่ะ41กัน81เนาะค่ะ กัน81แล้วก็93 10ตัวกันเนาะค่ะ อันนี้ก็คือลาวทดแทนของมื้อนี้เด้อพี่น้องมื้อวันที่23เนาะพี่น้องเนาะ23เดือน12ก็คือมื้อนี้แหละเนาะค่ะเนาะ มันสิมีเดือนละครั้งอะนะ โอเคเนาะค่ะอันนี้ก็ให้ครบแล้วเนาะพี่น้อง ลาวทดแทนแล้วก็ฮานอยทั้ง3น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าสิถูกใจสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะกะผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะมาแบบฟ้าวๆเนาะพี่น้องเนาะกะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆทุกหวยทุก <laughs> น้อยแล้วก็ทั้งลาวเนาะพี่น้องเนาะกะขอบคุณทุกท่านสวัสดีจ้า